เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะ ให้สองพ่อลูกเขาก็ไปซื้อของเหมือนเดิมค่ะสองคนเขาก็ไปด้วยกันดีๆนะจ๊ะแต่ส่วนเราเนี่ยเหรอตอนนี้ไม่ต้องห่วงเลยค่ะดาวไม่ไปแล้วก็เขาก็จะถามลูกนะตลอดนะว่าจะไปช้อปปิ้งกับ daddy ไหมอะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่ไปเขาก็จะอยู่บ้านกับดาว แต่ก็อย่างว่าถ้าไปด้วยกันนะคะนางอยากได้อะไรสามีก็ซื้อให้นะคะ ยกเว้นไปกับแม่นะคะ แม่ไม่มีทุนทรัพย์เยอะก็เลยซื้อไม่ได้นั่นแหละเลยไม่อยากไปกับแม่เอาจริงๆก็กลายเป็นคนขี้เกียจที่ไม่อยากจะไปไหนเลยค่ะ รอบนี้รู้มั้ยว่าเสียค่าลงบัสเยอะมาก แพงเวอร์ดาวเลยไม่อยากไปดาวก็เลยบอกว่าเออถ้าอยากถ้าจะไปเนี่ยเธอไปส่งฉันดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนอกจากดาวจะแบบว่าเพื่อเครื่องปรุงเครื่องปรุงปลาลงปลาร้าหมดนะคะพวกของเอเชียหมด ดาวถึงจะไปซื้อนะคะ ถ้าไม่มีธุระอะไรดาวก็ไม่ไปให้คุณชายนะไปซื้อ เวลาไปซื้อนางก็จะรู้แล้วแหละว่าเออดาวชอบกินอะไรอย่างนี้นะคะ นางก็จะซื้อมาให้แล้วก็บางสิ่งบางอย่างเราไม่ได้บอกนางก็ซื้อมาให้เหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ ถ้านางเห็นนะ อย่างพวกเครื่องสำอางสำอางดาวหมดอย่างเงี้ยดาวก็ถ่ายรูปไปให้นางนางก็ไปซื้อถูกซื้อถูกด้วยนะคะ รอบแรกๆน่ะดาวจะไปซื้อเองเนาะเพราะว่าถ้าใช้หมดอ่ะเวลามันหมดดาวก็จะถ่ายรูปบอกเออซื้อนี่มาให้หน่อยวันนี้ก็บอกว่าทำไมเครื่องสำอางเธอต้องยี่สิบอ่ะดาวก็เลยบอกว่าเอาก็เธอไปซื้อที่แพงถ้าเธอไปซื้อที่ฉันซื้ออ่ะมันก็ไม่แพงหรอกอะไรเนี่ยเพราะว่าซื้อซูเปอร์มาร์เก็ตคนละที่กันไงคะถ้าซื้อที่ดาวซื้อมันไม่ถึงยี่สิบก็คุณไปซื้อที่อื่นมันก็เลยแพงไงก็ก็บ่นบุบาบุบาก็ตามภาษานะแล้วก็ทำไมดาวถึงไม่ค่อยอยากจะไป town นะคะ ตั้งแต่ดาวมาอยู่ที่นี่นะคะ ตั้งแต่ดาวไปนะนั่งรถบัสตั้งแต่ป้าสอนดาวไปนะ ตั้งแต่ราคาอยู่ที่แค่อ่าแปดสิบนะทุกคนแปดสิบร้อยหนึ่งนะคะ ต่อเที่ยวนะก็คือไปกลับนะไม่ใช่รอบเดียวนะ รอบนี้รู้ไหมสามร้อยยี่สิบ สามร้อยห้าสิบ บ้านเราเลยค่ะ ไปกลับนะคะ โอ้โห ภายใน สอง ปีถึง สาม ปีนี่ราคารถบัสทำไมมันสูงจังเลยว่ามากคิดอยู่ในใจว่าเออใครจะยอมไปก็คือแบบว่าถามว่ามันคุ้มไหมคนที่เขาทำงานเขามีตังค์เขาก็ไปได้นั่นแหละแต่ตัวดาวเองไม่ได้ทำงานนะดาวว่าเอาแปดเก้าปอนด์เนี่ยก็คือเก็บไว้ดีกว่าไปซื้ออย่างอื่นได้ตั้งเยอะแยะนะคะ ดาวก็เลยไม่ไปแล้วก็ถ้าจะไปยังไงจริงๆนะดาวก็จะให้คุณชายขับรถพาไปแล้วก็ไปวันเสาร์อาทิตย์หรือว่าวันที่เขาหยุดก็ได้ค่ะ มันก็เลยง่ายกว่า แล้วก็เลยไม่ได้เดือดร้อนที่แบบว่าเออต้องไปเหมือนแต่ก่อนนะแต่ก่อนนะก็คือจะไปกับป้าบอยนะคะ ไปเกือบทุกอาทิตย์เลยพอหลังๆนี่แบบว่าเออพอราคามันขึ้นแล้วป้าไม่อยู่แล้วก็เลยไม่ค่อยอยากจะไปนะ เพราะว่าเสียดายค่าค่ารถเมล์สูงเกินแพงมาก เดี๋ยวจะพูดให้ฟังอีกอย่างนะคะ เวลาเรานั่งรถบัสไปเนี่ยไม่ค่อยมีวัยรุ่นนะคะ ไม่มีค่อยมีวัยรุ่นนั่งเท่าไหร่นะคะ น้อยมากนอกจากจะแบบบางทีมันตอนเย็นเนาะก็จะมีแบบนักเรียนนักเรียนที่พ่อแม่เขาไม่ได้ไปรับนะก็คือพวกที่เรียน college นะคะเขาก็จะนั่งรถบัสแต่ส่วนมากเวลาตอนเช้าเวลาไปเนี่ยจะมีแต่คนที่เขาใช้บัตรเขาก็จะมีบัตรอยู่แล้วเนาะบัตรนักลงนักเรียนบ้าง แล้วก็บัตรคนแก่ที่แบบเกษียณบ้างนะคะเขาก็ไม่ได้แบบเหมือนดาวต้องคิดต้องจ่ายตังค์ไงคะทุกคนคะบางทีก็ยังขำตัวเองอยู่นะก็มีแค่ตัวเองเวลานั่งรถบัสขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยก็มีแต่ตัวเองนะคะ ที่จะจ่ายเงินสดนะคะ นอกจากเขาก็จะใช้บัตรกันนะก็อย่างว่าเวลาคือคนเฒ่าคนแก่เวลาเขาเข้าไป town เนี่ยเขาก็จะไปซื้อนู่นซื้อนี่เวลาเขาก็ไม่ขับรถเนาะที่นี่เวลาคนอายุเยอะแล้วเขาจะไม่ค่อยขับรถกันนะคะ ทุกคนก็คือ ขับไม่ได้แล้วก็นั่งรถบัสเขาก็จะมีบัตรนะ บัตรสำหรับคนแก่ก็คือแบบเออไปฟรีกลับฟรีนั่นแหละค่ะที่ดาวรู้มานะ เพราะว่าป้าเคยเล่าให้ฟังเวลาป้าไปกับดาวอย่างเงี้ยป้าแกก็ใช้บัตรเนาะส่วนดาวเองก็จะจ่ายเป็นเงินสดซะส่วนมากนะคะ ส่วนเด็กนักเรียนนะคะ ดาวก็ไม่แน่ใจเห็นได้ยินผ่านๆนะคะ ว่าเออเพื่อนดาวก็บอกเออมันครึ่งราคามันก็ไม่ได้แพงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคนทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบอโดนะคะ หรือว่าคนที่แบบวัยทำงานอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องจ่ายค่าราคาเต็มราคาอะไรประมาณนี้นะคะ แต่แปลกมากนะทุกคนค่ะตั้งแต่เดี๋ยวนี้นะคะ ผ่านมาแค่ไม่กี่ปีนะค่าแบบว่าค่ารถเมล์นะราคาสูงเกินนะคะ ปกติดาวก็ไม่เห็นว่ามันจะสูงขนาดนี้นะ ปกติดาวนั่งมาก็ตั้งแต่ แปดสิบ ยันมา สามร้อยยี่สิบ เนี่ย ถ้าเป็นบ้านเรานะ โอ้ห้าบาท สิบ บาทใช่ไหมนั่งรถเมล์ยาวตลอดสายราคาเดียวนู่นนี่นั่นก็คือมันก็ยังแบบโอเคอยู่นะ แต่ที่นี่น่ะบอกได้เลยว่าแพงเวอร์ วันนี้ก็บ่นเรื่องรถมงรถเมล์ให้ฟังแค่นี้แหละค่ะ วันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย